กฎข้อที่ 44 ดูแลชีวิตตัวเองให้ดี หากคุณต้องรับบทเป็นทั้งเจ้านาย เป็นกัปตัน และเป็นเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกัน แต่คุณเกิดป่วยขึ้นมากระทันหัน แล้วใครจะเป็นคนนำนาวาชีวิตให้เล่นต่อไปได้ล่ะคะ ในเมื่อคุณทำทุกหน้าที่เพียงคนเดียว ดังนั้น การดูแลตัวเองให้ดีจึงเป็นเรื่องสมเหตุสมผลอย่างที่สุดแล้ว ฉันเองก็ไม่ได้ตั้งเจตนาจะมาเทศนาสั่งสอนใคร แค่บอกให้คุณเข้านอนแต่หัวค่ำ กินผักใบเขียวมากๆ แล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ส่วนฉันน่ะหรอคะ บอกแบบไม่โกหกก็คือ ฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างที่บอกคุณเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณมาเอาเยี่ยงอย่างไปด้วยนะคะ เพราะถึงอย่างไร สิ่งที่ฉันบอกก็เป็นเรื่องดีๆ ที่คุณควรทำให้กับตัวเอง การตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำสักปีละครั้งก็เข้าท่านะคะ เพราะจะช่วยตัดต้นตอที่ก่อปัญหาโรคเรื้อรังร้ายแรง ตัวฉันเองก็ตรวจปีละครั้งเหมือนกัน ขอแนะนำไว้เพียงนิดหนึ่งว่า อาหารบางอย่างก็เป็นเหมือนระเบิดไดนาไมต์ที่จะช่วยระเบิดพลังงานให้คุณ ช่วยเร่งการเผาผลาญทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยได้มากๆเลย ขณะเดียวกัน อาหารบางอย่างก็ทำให้คุณเกียจคร้าน ซึมเศร้า แถมทำให้ไขมันพอกพูน ร่างกายจึงพลอยอึดอัดไปด้วย และอาจถึงขั้นเป็นอันตรายต่อตัวเองในระยะยาว เพราะทำให้เส้นเลือดอุดตัน แต่ถึงอย่างไร ฉันก็ให้คุณเลือกเอาเองว่า จะเปิดอาหารประโยชน์สูงเพื่อให้เครื่องจักรเรืออย่างคุณเดินคล่องได้ดีขึ้น หรือจะเปิดอาหารขยะให้เครื่องพัง เรื่องการนอนก็เหมือนกัน ถ้าไม่หลับไม่นอนเอาเสียเลยก็เพลียหมดสภาพ นอนมากไปก็เฉยเหนื่อย นอนแต่พอดีถึงจะรู้สึกว่าฟิตเปรี้ยปึงปัง นอนหลับหลับตื่นตื่นสมองจะไม่แจ่มใส แต่ถ้านอนหลับได้รวดเดียวจบนี่สิจะรู้สึกดี ร่างกายสดชื่น บุคลิกงามสง่าหาใดเทียมได้เลยค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ทั้งหมดนี้แล้วแต่คุณเลือก เพราะคงไม่มีใครมาตามเคี่ยวเข็นจ้ำจี้จ้ำไชให้คุณ ขัดขี้ไคลล้างใบหูให้สะอาด ขัดรองเท้าให้เอี่ยมอ่องผ่องเป็นมันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มีชีวิตเป็นของตัวเอง ซึ่งก็หมายความว่าคุณต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองแบบเต็มๆแล้วล่ะ นักเล่นกฎที่ดีต้องกินเป็นนอนเป็น ผ่อนคลายให้มาก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เล่นคอมพิวเตอร์ไม่นับเป็นการผ่อนคลาย หรือออกกำลังกายนะคะ นอกจากนี้ นักเล่นกฎที่ดียังต้องรู้รักษาตัวรอด รู้หลีกเลี่ยงจากสถานการณ์อันตราย ไม่เผชิญหน้าปะฉะดะดุยแหลก กับการขู่เข็นคุกคาม แล้วก็ต้องใส่ใจกับชีวิตโดยทั่วไปเป็นอย่างดี การดูแลชีวิตตัวเองให้ดีก็มีเท่านี้เองค่ะ เราไม่ควรไปฝากชีวิตไว้กับใคร ให้เขามาป้อนข้าวป้อนน้ำให้ตรงเวลา เลี้ยงดูปูเสื่อ อาบน้ำอาบท่า เตรียมข้าวของไปทำงาน ปรนนิบัติพัดวี เก็บกวาดเช็ดถู ดูแลสุขภาพ และพาไปเดินเล่นเป็นประจำ เพราะเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แถมมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมไปอีกแบบ คุณเลือกได้เลยว่าจะสนุกกับปาร์ตี้ทั้งคืน หรือจะสนุกกับการดูแลใส่ใจตัวเอง เลือกแบบไหนก็ได้ค่ะ ไม่มีใครว่า ฉันกล้ารับประกัน ตอนนี้คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ชีวิตจึงเป็นของคุณ